โรงเรียนหลายแห่ง ฝึกให้เราอยู่กับระบบความจน เรามาเริ่มต้นกันด้วยความจริงพื้นฐานที่ทุกคนต้องเข้าใจ ความฉลาดมีหลายรูปแบบด้วยกัน ส่วนใหญ่เราอาจจะถูกสอนให้เชื่อว่า ความฉลาดหมายถึงการเรียนเก่ง คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ หรือภาษา หรือสิ่งต่างๆ เหล่านี้ มันมีค่าแน่นอนครับ แต่อย่าลืมว่านี่เป็นยุคอนาคตแล้ว ปีนี้คือปี สองพันยี่สิบสี่ ลุงตี่ว่ายังมีความฉลาดอยู่อีกมากมาย แล้วก็มีความฉลาดอีกแบบหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กัน แต่แทบจะไม่มีใครพูดถึงเลย นั่นคือความฉลาดทางการเงิน ความฉลาดทางการเงินไม่ได้หมายถึงแค่ การนับเงินหรือการทำบัญชีให้ถูกต้องเท่านั้น แต่มันคือการเข้าใจว่าเงินทำงานอย่างไร วิธีที่จะทำให้เงินของคุณเติบโต และวิธีที่จะสามารถปกป้องมัน ความฉลาดที่สามารถเปลี่ยนเส้นทางชีวิตของคุณได้ ความฉลาดทางการเงินคือหนึ่งในรูปแบบที่สามารถเปิดประตูสู่อิสรภาพ สู่เสรีภาพ สู่ความมั่นคง และโอกาสได้ และนี่ก็คือบทสรุปที่ว่า